เฮ้ยเฮ้ยคุณ คุณจะกระโดดลงไปงั้นเหรอ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้าแต่ดาดฟ้านี่มันไม่ใช่ของคุณคนเดียวซะหน่อย แล้วคุณเขียนจดหมายไว้หรือยัง
จดหมายอะไร
ก็จดหมายลาตายไง
ไม่ได้เขียน ไม่มีใครเสียใจฉันตายหรอก ฉันไม่เหลือใครแล้ว คุณทำอะไรอ่ะ
ก็หาปากกาให้คุณเขียนจดหมายไง ใครเขาก็เขียนกันทั้งนั้นอ่ะ แต่ผมขออ่านก่อนคนแรกนะ มันต้องกลายเป็นข่าวดังแน่ๆเจอแล้ว แต่ว่าผมไม่มีสมุดหรือว่ากระดาษอะไรเลยอ่ะ แล้วคุณเขียนบนแขนผมก็ได้
ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งได้ยินไหม
โอเคโอเค งั้นคุณบอกผมมาเดี๋ยวผมเขียนเอง
ก็ได้ อย่าโทษใครหากฉันตาย
ฮะคุณว่าไงนะ
ฉันบอกว่าอย่าโทษใครหากฉันตาย
แล้วอะไรต่ออีกครับ
ฉัน ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
คุณช่วยพูดดังกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมผมไม่ได้ยิน
นี่คุณหูหนวกหรือไง
แล้วทำไมไม่ลงมาเขียนเองหลังนั้นอะ
หยุดนะไอ้หัวขโมย แกถูกจับแล้ว คุณผู้หญิงคะ คุณต้องระวังผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตราย
อย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันจะโดดเดี๋ยวนี้แหละ
คุณควรฟังเขานะคุณตำรวจ เขาอยู่บนเนี้ยก่อนผมมาถึงอีก
ผู้ต้องสงสัยหลบหนีขึ้นมาบนดาดฟ้า แต่บนนี้มีผู้หญิงกำลังจะโดดตึก ฉันขอกำลังเสริมด่วนค่ะ